กลับมาอยู่กันต่อกับ TNN Good Morning นะคะ 6:17 นาทีแล้วนะคะ เรายังคงเกาะติดสถานการณ์อาคารคอนโด 6 ชั้นที่กำลังก่อสร้างที่คลอง 6 ปทุมธานีที่พังถล่มลงมานะคะ เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ทำงานกันตลอดทั้งคืน
ค่ะ
แล้วเจ้าหน้าที่ทหารก็นำเครื่องจักรกลหนักเข้าไปช่วยทลายปล่องลิฟต์ลงมานะคะ ซึ่งก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมาก ล่าสุดหัวหน้าคสช.ก็สั่งให้ดูแลเยียวยาทุกฝ่ายอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นแรงงานชาวไทย หรือว่าชาวต่างด้าวนะคะ เมื่อคืนนี้เนี่ยทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยออกแถลงออกมาบอกว่าพบผู้เสียชีวิตรวมแล้วเนี่ย7คน คือเมื่อวานเจอ
ค่ะ
4 คนนะคะ ช่วงประมาณ 5 ทุ่มกว่าๆเนี่ยเจอคนที่ 7 แต่เห็นว่าล่าสุดในช่วงประมาณ 5:30 ที่ผ่านมานำร่างผู้เสียชีวิตออกมาได้อีก 1 คนแล้ว เป็นรายที่ 8 เดี๋ยวเราคงจะได้ความคืบหน้าจากผู้สื่อข่าวในพื้นที่ ถ้าเราสามารถติดต่อได้นะคะ แต่เดี๋ยวช่วงนี้มาดูรายละเอียดที่ทางวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยออกมาระบุถึงสาเหตุที่ตึกถล่มลงมาก่อนนะคะ ศาสตราจารย์สุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นายก วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะระบุว่าจากการสำรวจโครงสร้างอาคารและตรวจสอบแบบแปลนอาคารคอนโดมิเนียมสูง 6 ชั้น ที่ถล่มทับคนงานบาดเจ็บและเสียชีวิตที่จังหวัดปทุมธานี เบื้องต้นพบว่าเสาอาคารมุมริมสุดด้านซ้าย มีความแข็งแรงต่ำค่ะ ประกอบกับชั้นบนสุดอยู่ระหว่างการเทคอนกรีต ซึ่งมีน้ำหนักมาก และจำนวนนั่งร้านค้ำยันอาจจะไม่เพียงพอทำให้เสาต้นดังกล่าวสูญเสียตำแหน่งและพังทลายลง ซึ่งน้ำหนักทั้งหมดที่เสารองรับได้ส่งไปยังเสาต้นข้างเคียง และก็ เกิดผลกระทบอย่างต่อเนื่องนะคะ เป็นเหตุให้อาคารทั้งหลังพังถล่มลงมาค่ะ
ค่ะสำหรับสาเหตุของอาคารถล่มเนี่ยเห็นบอกว่ามีทั้งหมด 3 ประเด็นด้วยกันนะคะที่จะต้องเดินหน้าตรวจสอบอย่างละเอียดก็คือแบบอาคาร การรับน้ำหนักและการกำหนดมิติของโครงสร้างให้เป็นไปตามมาตรฐานวิศวกรรมค่ะสำหรับวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างมีคุณภาพได้มาตรฐานหรือไม่ วิธีการก่อสร้างซึ่งจะต้องมีการตรวจสอบขั้นตอนการก่อสร้างการควบคุมงาน รวมถึงต้องตรวจสอบนะคะว่ามีการเร่งก่อสร้างหรือไม่ด้วยก็ต้องพิจารณาการจากรายงานการก่อสร้างต่อไปค่ะ
ค่ะส่วนความคืบหน้าการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนั้นนะคะนายแพทย์ณรงค์สหเมธาพัฒน์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่ามีคนงานในที่เกิดเหตุทั้งหมด 33 คน ตอนนี้รักษาตัวในโรงพยาบาล 5 คนค่ะ ในจำนวนนี้เป็นชาวกัมพูชา 1 คน รักษาที่โรงพยาบาลปทุมธานี 3 คนนะคะ คือนางสาวสุกัญญาไตรตรมอายุ 24 ปี คนนี้อาการสาหัสอยู่ในห้อง ICU คนที่ 2 เป็นชาวกัมพูชาอายุ 60 ปี กระดูกซี่โครงหัก 2-8 ซี่ คนที่ 3 คือนายกล้านรงค์ปราบภัยที่เมื่อวานนี้เราเห็นภาพการนำตัวออกมาแล้วก็ทุกคนก็เฮกันใหญ่เนี่ยนะคะตอนนี้รู้สึกตัวดีแล้ว
ค่ะ
กระดูกไหปลาร้าหัก กระดูกเชิงกรานแตก ส่วนที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติมีผู้รักษาอยู่1คนคือนายสุรัตน์ชมพูจันทร์กระดูกแขนหักและเส้นเลือดฉีกขาด แพทย์ดามกระดูกให้แล้วนะคะ และนายสมัยนิทรารักษาตัวที่โรงพยาบาลคลองหลวง กระดูกสันหลังหักเตรียมย้ายมารักษาต่อที่โรงพยาบาลปทุมธานีค่ะ